Call me what you want, boy, call me what you feel like. I do this in real life. 'Cause all we really do is call me what you want, boy, call me what you feel like. I do this in real life. 'Cause all we really do is call me what you want, boy, call me what you feel like. I do this in real life. 'Cause all we really do is call me what you want, boy, call me what you feel like. I do this in real life. 'Cause all we really do is call me what you want, boy, call me what you feel like.
คลิปนี้นะครับก็ตามคำเรียกร้องครับ เพราะว่าผมเคยโพสต์ไปว่าใครอยากให้ผมรีวิว Surfskate เนี่ยให้คอมเมนต์กันมานะฮะก็มีกันเข้ามาเยอะเลย เพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมจะคอมเมนต์รีวิวนะฮะ Surfskate ทั้ง 4 รุ่นเลยที่ผมมีอยู่นะฮะแล้วก็มีอยู่ในระยะเวลาประมาณร่วมปีแล้วนะฮะได้เล่นได้ทดลองมาทุกรูปแบบ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละตัวเป็นไงกันบ้างนะฮะมาเริ่มกันดีกว่า โอเคครับ มาที่ตัวแรกนะฮะนี่เลย ตัวนี้ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะกำลังหากันอยู่ เพราะว่าในตลาดตอนนี้รู้สึกว่าของจะไม่มีนะฮะ นั่นก็คือ YOW รุ่น Snapper นี่นะฮะ ตัวนี้เนี่ยคือต้องบอกเลยว่า character ของเขาเนี่ย YOW เนี่ยเป็นแบรนด์ Surfskate ที่มีมาอย่างยาวนานนะฮะ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่โอ้ทุกคนก็รู้สรรพคุณอยู่แล้วว่า ใช้วัสดุที่มีคุณภาพนะฮะ ตัว truck เองเนี่ยก็เป็นระบบนะฮะสปริงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกที่smooth มากเลยนะครับ แต่ด้วย character ของ Snapper เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเป็นสายซิ่ง เพราะฉะนั้นคนที่คิดว่าจะเป็นคนที่หัดใหม่เนี่ย อาจจะยากนิดนึง ถ้าเกิดคุณเริ่มขึ้น Surfskate บน Snapper นะครับผม คือทรง Snapper เนี่ยเอาตรงๆเนี่ยเขาจะไม่เหมือนกับรุ่นอื่นของ YOW ตรงที่ถ้าเกิดคุณซื้อ Snapper มานะครับเขาจะมีน็อตตัวเล็กๆนะฮะให้มาด้วย ไอ้น็อตตัวเล็กๆเนี่ยมันจะเป็นน็อตที่จะเอามาใส่ใน truck นะครับ พอใส่ไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้ truck เนี่ยแข็งไม่ยวบ และกลายเป็นสเก็ตแบบ street เลย พูดง่ายๆก็คือ YOW Snapper เนี่ยคุณสามารถเอาขึ้น bowl ขึ้น bank เล่นท่า ollie ได้เล่นสไลด์ต่างๆ ได้แบบ street skate ทั่วไปเลยด้วยไอ้น็อตอะแดปเตอร์ตัวเล็กที่เขาแถมมาให้นะฮะ แต่ถ้าเราถอดน็อตออกก็เป็น Surfskate truck ปกตินะครับ แล้วก็สามารถที่จะเล่นได้แบบคล่องตัว เพราะว่าทรงเขาเนี่ยเขามีconcave เห็นไหมฮะ ถ้าเกิดมาดูด้านข้างจะเห็นว่า concave เขาเนี่ยแทบจะเหมือนบอร์ดโอสกูโบราณเลยนี่ บอร์ดโอสกูเนี่ยจะทรงประมาณนี้เลยมีconcave ตรงนี้นะฮะ tail ของเขาก็จะเป็น rocker สูงๆ ให้ขาเนี่ยสามารถปัด snap ได้ตามชื่อรุ่นเลย ช่วงหน้าก็จะสั้นนะครับผม พูดง่ายๆซิ่งอ่ะตัวเนี้ยซิ่งมาก คนหัดใหม่อาจจะไม่ชอบ เพราะว่ามันเร็วมากนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวที่ 2 กัน ตัวที่ 2 อันนี้ผมถือว่าไซส์ใกล้เคียงนะฮะกับตัว yow นะฮะ อันนี้ก็คือ Smooth Star นะฮะ รุ่น Toledo 77 นะฮะ ก็จะมีเลข 77 อยู่ หรือบางคนจะเรียกว่าบอร์ด 77 เนี่ยแหละ ตัวนี้ก็เห็นว่าในตลาดตอนนี้ก็ราคาขึ้นใหญ่ เพราะว่าของไม่มีเหมือนกันนะฮะ จากที่ผมสัมผัสมาเนี่ย ก่อนที่จะได้มาครอบครอง เพราะตัวนี้ได้มายังไม่ถึงปีนะฮะ เพิ่งได้มาไม่นาน คือเราเห็นคอนเซปต์ของ Smooth Star เนี่ยเรารู้เลยว่าคอนเซปต์เขาแตกต่างจากแบรนด์อื่น คอนเซปต์เขาบอกชัดเจนว่าเขาคือเครื่องมือในการใช้ฝึกเล่นเซิร์ฟในทะเล เป็นเหมือนแบบ surf training equipment อะไรประมาณนี้ที่เขาโปรโมท คือเขาไม่ได้บอกว่าเขาเป็น surfskate เขาบอกว่าเขาเป็นอุปกรณ์ในการที่จะใช้ฝึกซ้อมสำหรับ surfer เวลาไม่มีคลื่นหรือว่าเวลาไม่ได้อยู่ใน season อะไรแบบเนี้ยเนี่ยเห็นไหม ตรงตัวบอร์ดเขายังนี่เลยชัดเจน making surfer better นี่ชัดเจนเลยก็คือเอาไป train พวก เซิร์ฟในคนที่เล่นเซิร์ฟจริงๆอะฮะในทะเล เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนจะบอกว่า feeling ของไอ้ truck เขาอะครับ มันจะให้อารมณ์ smooth และเหมือนกับการเซิร์ฟหรือว่าใกล้เคียงกับการเซิร์ฟในทะเลมากที่สุด ซึ่งอันนี้ก็ต้องมาทดลองกันเอง อาจจะต้องไปลองในทะเลด้วยนะฮะ ก็ไม่รู้ว่ามันใกล้จริงไหมนะฮะ แต่ก็เป็นคอนเซปต์ของเขา แต่ถามส่วนตัวของผมแล้วเนี่ยสำหรับคนที่สูงแบบประมาณ 185 แบบผมเนี่ย ผมชอบมากกับSmooth Star นะฮะเพราะด้วยความยาวของเขาเนี่ย 34 บวกกับสไตล์ที่ผมเล่นเนี่ย คือเป็นคนเล่นค่อนข้างใช้แรงเล่น แล้วแบบบางทีเนี่ย ถ้าสเก็ตที่ช่วงสั้นเกินไปอ่ะ เวลาผม curve เวลาเล่นเนี่ย มันคือจะ snap แทบทุก ทุกช็อตอะเพราะว่ามันเราใช้แรงเยอะแล้วพอเราบิดเยอะเนี่ยสเก็ตสั้นมันก็จะล้นตลอด เพราะว่าบอร์ดประมาณ 34 เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันเข้ากับสไตล์การเล่นของผม แล้วก็ช่วงความสูงของผมนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือ จุดเด่นของ ตอนนี้รีวิวอยู่หน้าบ้านนะอาจจะมีเสียงรถบ้าง <laughs> นะนี่คือจุดเด่นของ Smooth Star นะครับผม ต่อมาเลย อันนี้คือไซส์แบบ ยาวขึ้นมาแล้ว ถ้าเปรียบเซิร์ฟก็คือเป็น longboard แล้วนะฮะ อันนี้นี่ขวัญใจแบบ สาวๆนะฮะ คือซื้อไว้ก็น่าจะ ไว้แบบดักสาวได้ ดีนะผมแต่งงานแล้ว อ่ะ โอเค <laughs> ยาวรุ่นอะไรไวกิกินะฮะ เห็นบอกว่าตอนนี้ของหมดเหมือนกัน ของขาดจริงๆ ช่วงนี้นะฮะ ไม่รู้ว่าคิดอะไรกันมากมายจริงๆ แล้วมันเป็นปรากฏการณ์ทั้งโลกเลยแหละ ที่ตอนนี้เล่น surfskate กันอยู่นะฮะ เพราะว่าผมว่ากิจกรรมนี้มันอาจจะสืบเนื่องมาจากโควิดด้วย ทุกคนก็อยากจะหากิจกรรมอะไรทำนอกบ้านอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ whatever แต่เป็นสิ่งที่ดี เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการออกกำลังกายไวกิกิดียังไงนะฮะไวกิกิเนี่ย มันเป็นรุ่น ที่สวยงามแล้วก็จำลอง longboard แบบวินเทจมาเลย คุณจะเห็นว่า grip tape ของเขาแบบเป็นสีขาว แล้วมีลายแบบเหมือนพวก longboard แบบ เนี่ยเป็น classic series ของเขาเลยนะฮะเป็นซีรีส์ที่อยู่คู่กับ Yow มาตลอด รู้สึกโมเดลปีใหม่ๆเนี่ยลายเขาก็จะเปลี่ยนไปนะฮะไวคิกิก็จะเป็นซีรีส์นี้อยู่แต่จะเปลี่ยนไป แต่ขนาดความยาวของแผ่นเนี่ยก็จะเป็น 40 นิ้วเต็มๆแบบนี้เลยชัดเจน แผ่นนี้บอกได้เลยว่าสำหรับคนที่ชอบแนวแบบ cruiser นะฮะ เป็น transporter แบบนุ่มๆนะฮะ ล้อนี่แบบแน่นอนคุณภาพลูกปืนของ Yow นี่แบบดีจริงนะฮะ ไหลมากนะครับ ก็ผมให้เลยว่า Yow นี่เป็นหนึ่งใน the best ของเรื่องล้อและลูกปืนนะครับ บวกกับช่วงที่มันก็ไม่ได้ดูแล้วมันแบบเขาเรียกอะไร อุ้ยอ้ายจนเกินไป เพราะ longboard บางตัวเนี่ย โอ้โห เวลาเลี้ยวทีเนี่ยลำบาก แต่สำหรับ 40 ไวกิกิเนี่ย ถ้าเราเปลี่ยน position ขาดีๆ เราสามารถเลี้ยวในวงแคบได้นะครับ ก็จริงๆ มันก็คือท่าเดียวกับที่เซิร์ฟในทะเลเลย ถ้าเราไปดูคนที่เล่น longboard ดีๆ เขาก็จะถอยเท้าสองเท้าเนี่ยมาอยู่ด้านหลังให้เยอะนะฮะ เพื่อปรับจุดสมดุลนะฮะ จุดหมุนให้มันแคบ มันก็จะเกิดวงที่ง่ายขึ้นพอเวลาเราต้องการที่จะเล่นใน stable ก็ให้ช่วงขาเราเนี่ยอยู่ห่างออกจากการอยู่ประมาณ truck นะฮะ คลิปนี้ไม่ใช่คลิปสอนเล่นเพราะฉะนั้นผมจะไม่ลงเรื่องการเล่นเยอะ มันจะเป็นเรื่องของการรีวิว ใครชอบการเดินนะเดินบนเขาเรียก cross step ไขว้ขากันไปยืนข้างหน้านะฮะ ข้างหน้านี่เขาจะเรียกว่า hang ten นะท่าที่แบบยืนอยู่หน้าบอร์ดนะฮะ ขาคู่อะไรอย่างเงี้ย ใครที่เป็นสายพวกอย่างเงี้ย ของต้องมีวากิกิโดนนะฮะ เหมาะมาก ต่อมาฮะ คือจริงๆเนี่ย โดยส่วนตัวผมมองว่าที่มาวางกันอยู่เนี่ย มันคือ top top หมด มันเป็นแบรนด์ top หมดของโลก ทุกคนมีจุดเด่น แต่ละอย่างของตัวเองหมด และแต่ละขนาดแต่ละซีรีส์เนี่ย มีจุดประสงค์ที่จะทำออกมาเพื่อที่จะสนองความต้องการของคนที่เล่นคนละสไตล์กันเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เรามาดูอีกตัวหนึ่งนี่ Swelltech นะฮะ ก็ตัวที่ผมถืออยู่เนี่ย ถ้าราคาหน้าร้านน่าจะอยู่ประมาณ 17,000 18,000นะฮะ อันนี้ไม่ใช่ราคา resale นะฮะ เป็นราคาหน้าร้าน แต่ถ้า resale ผมไม่ทราบว่าตอนนี้ไปถึงเท่าไหร่แล้ว แต่ตัวนี้ผมได้มาเป็นปีละ แล้วเป็น Surfskate อันแรกที่ผมหัดเล่นแล้วก็เลือกซื้อนะฮะ ต้องบอกว่า Swelltech เนี่ย มีตัวแทนนำเข้าที่ดูแลลูกค้าอย่างดีนะฮะ แล้วก็มีเทคโนโลยีเจ้าเดียวเลย เจ้าเดียวเลยในที่รีวิวมาทั้งหมดเนี่ย ที่ truck เนี่ยหมุนได้ 360 เนี่ยถ้าเราเห็น truck นะฮะ อันอื่นก็จะโยกได้ประมาณนี้ แต่ Swelltech เนี่ย truck หมุนได้รอบ อันนี้ก็คือ จำลองการแบบ top turn นะฮะ เป็น 360 บนแบบยอด wave เวลาเราเห็นพวก surfer เขาแบบ สมมุติว่า drop ลงมาใช่ไหมฮะ drop ลงมาเสร็จเขา bottom turn กลับขึ้นมา แล้วมา top turn บางคนเนี่ยก็จะแบบ jump 360 เลย หรือบางคนก็จะสไลด์แบบเป็น 360 ซึ่งอันนี้ก็คือสามารถทำได้ อย่างบอร์ดตัวอื่นๆเนี่ย พอเราจะหมุนเกิน 180 ไปเนี่ย มันจะไม่ไปแล้ว มันจะกลายเป็นถอยหลัง แต่อันนี้เนี่ยเรายังสามารถบิดเดินหน้าไปต่อให้มันครบ 360 ได้ เพราะตัว truck เอื้อต่อการทำแบบนั้นได้ ซึ่งแบรนด์อื่นไม่มีนะฮะ แต่สังเกตก็คือสปริงก็จะเป็นระบบแบบสปริงคู่อะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะ สามารถที่จะมีอะไรไปเกี่ยว และทำให้มาเขาเกิดการชำรุดได้ มากกว่าสปริงที่จะเป็นแบบสปริงที่มันบิวเข้าไปข้างในอะนะฮะ แล้วก็ตัวบอร์ดเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็น 40 เหมือนกัน นะฮะ เป็น 40 แต่เป็น 40 ที่เหมือนกับบอร์ด ของพวก pro surf ในทะเลนะฮะ ทรงบอร์ดคือเป็นทรงที่แบบ จะไม่ได้มีconcave มากนี่ถ้าดูเห็นไหมครับว่า concave จะไม่ได้เยอะ แต่ก็ไม่แฟลต แต่ก็ไม่ใช่เป็นแบบบอร์ดแฟลตไปเลย เพราะแล้วถ้าเราสังเกต Smooth Star นี่ เราจะเห็นว่า Smooth Star เนี่ย ไม่มีแทบไม่มีconcave เลยฮะ น้อยมาก น้อยมาก ถ้าเปรียบเทียบกับSnapper เนี่ยโห concave แบบสาย street เลย อันนี้ก็คือ character ของมันที่คนละแบบกัน อันนี้เนี่ยผมว่า เหมาะมากนะฮะสำหรับคนที่เล่นคล่อง และคนที่แนะนำว่าต้องสูงมากกว่า 175 ขึ้นไป เพราะว่าค่อนข้างที่จะต้องใช้ น้ำหนักนะฮะของการบิดหัวไหล่แล้วก็สะโพกเนี่ยพอสมควร ถ้าเกิดใครเป็นประเภทที่ว่าอาจจะเพิ่งฝึกเล่นหรือ เป็นคนที่ชอบปั๊มด้วยข้อเท้าเนี่ย บอกได้เลยว่า ไม่ค่อยจะไปเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าด้วยตัวบอร์ดกับ system ของเขาเนี่ยมีน้ำหนักพอสมควร แต่ถ้าเกิดคุณเล่นได้คล่องแล้ว แล้วก็มีน้ำหนักตัวที่มากกว่า 70 ขึ้นไป แล้วก็สูงเนี่ย เหมาะมากนะครับ แล้วก็ยิ่งเล่นยิ่งเพลิน ยิ่งเล่นยิ่งไหล ระบบล้อเนี่ยดีมากนะฮะลูกปืนนี่ดีมากๆนะครับ ก็ ถือว่าเป็นของพรีเมียมนะฮะอีกอันหนึ่งเป็นแบรนด์ของอเมริกาเขานะฮะกับ Swelltech อันนี้นะครับ อันนี้ก็คือ กี่แบรนด์เราวันนี้ 3 แบรนด์ 4 รุ่นนะฮะที่ผมเอามารีวิวกันว่าใครถูกใจอะไรยังไงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยก็อยากให้ช่วยกันแชร์คลิปนี้ไปเยอะๆ จะได้ประกอบการตัดสินใจกัน เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นปี 2021 ปีใหม่เนี่ย ซีรีส์ที่ออกมาก็ยังมีซีรีส์เหล่านี้อยู่หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Waikiki ไม่ว่าจะเป็น Snapper นะฮะหรือว่าจะเป็น Pro Toledo นะฮะหรือ Swelltech ตัว Pro ตัวนี้ก็ซีรีส์นี้ยังอยู่หมด อาจจะเปลี่ยนที่ดีไซน์สีสันสีล้ออะไรกันบ้าง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรีวิวนี้ยังเป็นประโยชน์อยู่สำหรับปีต่อๆไปด้วย ในการที่ซีรีส์พวกนี้น่าจะเป็นหนึ่งใน ซีรีส์ main ในการผลิตในลายผลิตของแบรนด์เหล่านี้นะครับ ก็ใครจะตัดสินใจเล่นอันไหนก็ได้เลยนะฮะ ส่วนใครอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับ Surfskate ต่อนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่นนะฮะ เรื่องวิธีการต่างๆ ซึ่งจริงๆ ตอนนี้มีเยอะมาก บอกได้เลยมีเยอะมาก แต่ผมเห็นคลิปที่เอามารีวิวแต่ละแบรนด์แล้วก็แบบมีของมาให้ดูจริงๆเนี่ยยังไม่ค่อยเยอะนะในฐานะที่ว่าเรามีของอยู่กับมือแล้วก็อยู่กับตัวมาเป็นปี เราสามารถที่จะบอกถึง character เขาได้โดยละเอียด ขอบคุณมากครับ จะได้ไม่ยาวเกินไปคลิปนี้ เดี๋ยวขอตัวไปเล่นก่อน วันนี้เตรียมชุดเต็มที่พร้อมล้ม เจอกันใหม่ครับคลิปหน้า สวัสดีครับ ไป